ยังไงโยม กินข้าวก่อนไหมกินข้าวต้มก่อนไหมค่อยกลับ ก็กินก่อน ฮะ แม่กินข้าวต้มก่อนค่อยมาล่า ไป เดี๋ยวจะ บ่ต้องเฝ้าปะใดก็ได้ดอกกินก่อนค่อยไป กินแล้วค่อยไป กินข้าวแล้วก็มาล่า แล้วค่อยไป กินให้มันอิ่มก่อนให้มีแห้งก่อน นั่น การเดินทางของชีวิตเฮานี่ บ่ได้สิ้นสุดเด้ตราบใดที่เฮายังบ่ทัน หมดลมหายใจ หมดลมหายใจแล้วก็นั่นล่ะสิ้นสุดในชาติปัจจุบัน เราค่อยต่อบัดนี้ เกิดชาติใหม่ก็เอาอีกนะเฮ็ดอีก เฮ็ดดูๆเอา ฝึกไว้ ฝึกให้มันคล่อง สังเกตเจ้าของนำ มื้อนี้เฮาได้ส่ำใด ขยันคือมดคือปวกเพิ่นว่า มดปวกเนี่ยเขาขยันเด้ ปวกขยัน เฮ็ดขยันหาขยันทำ เจริญสตินี่ก็คือกันน่ะ บ่ได้ขัดแย้งกับการใช้ชีวิต เหตุผลที่ว่าบ่ขัดแย้งกับชีวิตคือหยังพระอาจารย์ก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะสมัยก่อน อาจารย์เพิ่นบอกว่าให้กำหนดก็กำหนดฮูโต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  เฮ็ดอยู่ตลอดเวลา นะ ระลึกได้ยามใดเอายามนั้นนะ เฮ็ดหยังอยู่ก็ระลึกรู้ไป ก็เลยเข้าใจธรรมชาติ อ๋อจริงๆมันบ่ได้ขัดกัน นะถ้าเราเข้าใจแล้ว ฝึกดูๆมันก็คุ้นเคย นะคุ้นเคยไปเรื่อยๆฉะนั้นความคุ้นเคยนั่นแหละมันเฮ็ดให้เราเข้าใจ ธรรมชาติธรรมดา ต่อไปเราก็บ่ได้จำกัดสถานที่บุคคลเวลาแล้วบัดนี้ อยู่หม้องใดก็ปฏิบัติได้เด้บัดนี้ ยืนอยู่เดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่เฮ็ดหยังก็ มีสติ แต่มันก็ รายละเอียดมันอาจจะบ่ได้เต็มร้อย เฮาก็สะสมสะสมก่อน บัดนี้เฮามีเวลา เฮาก็ค่อยมาเก็บ มาเข้าคอร์สจังซี่เฮาก็ได้หลายขึ้นเพราะว่าเฮาเก็บมาแล้วเด้ เตรียมมาแล้วพร้อมมาแล้วมันก็ง่าย นะแต่เฮาบ่พร้อมเลยเนี่ยมันยากอิหยังคือกันนะแต่บ่พร้อมยาก มันบ่สะดวกแต่บ่พร้อม เฮาก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรียนรู้ไป มันก็จะค่อยๆซึมซับ เข้าใจเพิ่มเติม ความต่อเนื่อง นั่น ถือว่ามีโอกาส ดีแล้ว โอกาส หาบ่ได้ง่ายบ่ได้ได้ความพร้อม ส่วนใหญ่เฮาก็ ยาก แนวอื่น ยากนำคนอื่น บ่ได้ยากนำเจ้าของนะยากนำคนอื่น นั่นเวลาเฮาฝึกแล้วเฮาก็จะได้เข้าใจ พร้อมแล้วกล่าวคำถวายเข้าพระพุทธวานะโมก่อน นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
น้อมถวายเข้าพระพุทธที่อยู่ต่อหน้าเฮาเพื่อดูแลอัตภาพร่างกาย
อิมัง สุขพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ
น้อมถวายเข้าพระพุทธที่อยู่ต่อหน้าเพื่อดูแลอัตภาพร่างกายบริโภค เพื่อตอบสนองกิเลสตัณหามานะทิฏฐิของเฮาได้เป็นไปเพื่อการประพฤติปฏิบัติธรรม ยังศรัทธาสาธุชนผู้เป็นทานาบดี ให้มีส่วนแห่งบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดแล้วน้อมลาเข้าพระพุทธ
เอสังมังคลายาจามะ
รับพรอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกภรวัตโกวัณณวัตโก อายุวัณโณสุขังพลัง พิจารณาปฏิสังขายโยบานะ
ปฏิสังขาโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายะนะทายะนะมัง ปนายะนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสะ กายกะทิติยายาปนายะ วิหิงสุปรติยาพมจริยานุยา อิเตปุรานังจาเวทนังปฏิหังคามิ นาจาเวทนังนะอุปเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโยจามิ
สาธุ ต่อไปก็กำหนดสติ ตามที่แนะนำไว้เฮ็ดจังหวะ หลับตาเคี้ยว บ่เฮ็ดพร้อมกันสองอย่างในเวลาเดียวกัน อันนั้นคือกติกา ใจ เวลาเฮาเฮ็ดเฮาฝึกเฮาทำ เฮ็ดคำใดก็ได้คำนั้นล่ะ
น้อยยากินแกงโลอยู่กุฏิค่ะเพราะว่าหมอห้ามให้กินมัน เข้มแข็งกินมัน
ไป ดูแลไปตามสภาพ หมอเพิ่นก็บอกจังซั่นล่ะนะ ให้เฮาดูแล เป็นแล้วบอกจั่งซั่นล่ะเฮาก็ต้องอยู่กับโลกให้ได้ ธรรมชาติของมัน บ่เป็นน้อยก็เป็นหลาย บ้านเฮาเอิ้นว่าโรคเฒ่า <laughs> โรคเฒ่า เฒ่ามาแล้วมันเป็นซั่นล่ะเป็นซุอย่าง สัมปปิ นะว่านะสัมปปิ อันนั้นก็บริหารจัดการมันไป ถ้าเข้าใจแล้วสิ ง่ายเด้ สมัยก่อนนี่โอ้ยแขวก็ดีซุมื้อนี่แขวก็บ่ดี เห็นบ่ธรรมชาติมันเอาคืนเราได้บ่เนี่ย นะหูก็บ่ดีตาก็บ่ดี มีแต่แนวสิเสื่อมไปข้างหน้า มึงไปแล้วมึงเป็นตาย้านอยู่เด้ถ้าเราบ่ฝึกกรรมฐานเนี่ย ใจมันเนี่ยห่วงกังวล ฉะนั้นเพิ่นยังบอกว่า สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ บางคนนี่ทุ่มเทหลายอาตมาบอกลูกศิษย์เนี่ย อันเฮานี่หาเงินร้อยเงินพันเงินหมื่น อันคนใส่เฮาที่บัดเนี่ย เขาใส่เงินใส่เฮาหาเงินให้เขา เขาหาเงินอย่างเงินแสนเงินล้าน เขาได้เงินพันเขาได้เงินแสน เขาได้เงินหมื่นเขาได้เงินล้าน ทุ่มเทเหลือเกิน ให้กับเขาเหตุงานอาบเหงื่อตากน้ำ นั่นเขาเอาเงินใส่คน บัดเฮาเดี๋ยวเอาแห้งใส่งานใส่เงิน เอาแห้งใส่เงิน อันนั้นชีวิตนี่นั่น อันนั้นเพิ่นบอกว่าให้ฮู้จัก หา ให้เป็น สุดท้ายนะเอามาซ่อมมันบาดเนี่ยบ่คุ้มเด้ ซ่อมเจ้าของนี่อะไรก็บ่ค่อยมี แย่ยาก บอกจังซี่บ่แม่นว่าให้ออกบวชเด้ แต่ว่าอยากบวชก็บวชได้อยู่นี่เฮามาบวชชั่วคราวลงเมืองก่อนนี่3 มื้อ 5 มื้อ 7 มื้อนี่บวชลองเมืองก่อน บัดที่สิบวชอีหลีคือจังอาตมาบวชมานี่ โอ้ยมันต้องอดทนหลายเรื่องหลายอย่างสารพัดสารเพ สิอยู่สิกินสิใช้ โอ้หลายอย่างรับผิดชอบ เอาบอกเอาบ่อยากรับผิดชอบ ก็ได้นะ ก็บ่ยากคือกัน ถ้าบ่อยากรับผิดชอบหลายก็เป็นลูกวัด นะ ก็ได้บารมีแบบลูกวัดเด้ บ่รับผิดชอบหลายก็เอาพูดแหละอยู่ตามมีตามเกิดไป ฝึกปฏิบัติตามของเจ้าของไปอันนั้นก็เป็นบารมีแบบหนึ่ง คราวนี้ถ้ารับผิดชอบขึ้นมาบัดเนี่ย มันก็ใหญ่ขึ้นมันก็เป็นบารมีอีกแบบหนึ่งบัดเนี่ยคือกัน คนเฮาเป็นซั่นเด้ อยู่คนเดียวก็เป็นบารมีเจ้าของ แต่อยู่หลายคนก็เป็นบารมีหลายคนเพิ่มขึ้นอีกนะ เพิ่นยังเอิ้นว่าคนเฮานี่มี หนึ่งมีบริวารบริวารยศเนี่ยบอกมีบริวาร พอมีบริวารแล้วก็ สอง มีอิสริยยศอิสริยยศนี่เป็นยศที่คนให้ เขาแต่งตั้งให้ก็มี นะ บริวารยศนะ มีบริวาร มีอิสริยยศ คุณความดีเขาก็เลยตั้งให้ ยศพวกนี้เป็นของโลก เขามีไว้เฮ็ดความดีกันซื่อๆดอก มีให้ไว้รับผิดชอบภาระหน้าที่นะเขาก็เลยให้ คือเฮานี่แหละพอเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็รับผิดชอบได้บ่เนี่ย รับผิดชอบเจ้าของบ่พอก็ไปรับผิดชอบลูกเต้าอีก หาใส่ปากใส่ เจ้าของบ่พอก็หาใส่ปากคนอื่นอีกเอา สั่นล่ะรับภาระตรงนั้น ชีวิตเป็นสั่นนะ บางอย่างหนึ่งคือง่ายบ่ง่ายอิหยังก็บ่ง่าย นะ ฉะนั้นความตั้งใจนะสำคัญ อยู่หม่องใดก็ต้องเฮ็ดต้องเพียรต้องสร้างต้องปฏิบัติเพื่อนั้นว่าสร้างบารมี นะเดี๋ยวจะให้ฟังนิทาน